ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานเลี่ยมตะกรุดนะครับ กรอบทองแกะลายนะครับ ก็ตรงนี้จะเห็นจะเป็นลายพวก เป็นลายมะริเลื้อยทั่วไปนะฮะ ข้างๆ ส่วนข้างๆเลยก็จะเป็นดอกพิกุลนะครับ จุนทรายนะครับ สีแฉก ประมาณนี้ ส่วนตัวตะกรุดเนี่ยที่ปิดทองนะด้านในเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าเป็นจากวัดอะไร ลูกค้าไม่ได้ บอกไว้เลยนะครับผม ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะผม อันนี้เป็นงานทอง เก้าสิบหก เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบปกตินะครับ โอเค ก็ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือจะดูภาพเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Google จากที่ผมสมัครไว้ใน Google ได้เช่นกันนะครับ ส่วน ไลน์ แอดกับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมขึ้นไว้บนคลิปเลยนะครับผม คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลง รูปภาพนิ่งไว้ตอนช่วงแรกนะครับ จะได้เห็นมุมมองที่ชัดเจน โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ